อีพ่ออีแม่ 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 อีพ่ออีแม่
อ้าวลูกๆมากินข้าวกันลูกเอ้ยมา
แล้วยังกินแรงแม่มันมือเนี่ย
โอ้ยก็ถามอย่างนั้นคือเก่านั่นแหละมีผักบุ้งมีปนพริกแต่คือเก่านั่นแหละนะ
โอ้ยวาสนาลูกเขาสิได้กินเนื้อกินปลากับเขาวะนอ
ตักเอา ปฏิโทพอมึงเอ๋ยหาว่าวไปเนาะว่าวก็เป็นเว้ยจะให้ลูกกินเนื้อกินปลาคันพอมันเอาเงินไปใส่ขวดเหล้าเนี่ยขวดเหล้ามือนึงมันเท่าไหร่ลูกจะกินได้ยังไงกับปลากับหมูบนเนื้อน่ะ
อ้าวเจ้าว่าจังสิเจ้าว่าให้ทีเนี่ย
อ้าวชิว่าวไผว่าวให้หมามึงถ่าเฮ้ย
อีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่บังพี่บังพี่
อ้าวอีหยังล่ะลูก
ปลาทูปลาทู
โอ้ยน้องอย่างไรเบิ่งโอ้ยมีปลาทูไว้เฮ้ย
อ๋อ เมื่อกินข้าวกับปลาทูเนาะบัดเนี่ย
โอ้ยเห็นบ่ลูกได้ปลาทูเลยลูก บอกหน่อยมันเอามาเดี๋ยวแม่เอาไปแม่เอาไปทอดมาให้เด้อลูกเด้อ
ลาบปาก โอ้ลาบปาก
เฮ้ยเป็นหยังทำหน่อยลูกเป็นยังไงนี่
เป็นหยังอ่ะ
อ๋อ
รู้แมงดอกไก่หัวใจ มันตายดอก
หื ม ว่าวไปเนาะ เพราะแม่เจ้าของเราว่าวไปเนาะ นางลูกนาง เดี๋ยวแม่จะไปเอฟหายกินเด้อ
พ่อเนี่ย บอกอยู่เมื่อกี้ว่าที่ได้กินปลา
เดี๋ยวที่ทอดให้กินอยู่ ปลากระป๋องเฮ้ยปลากระป๋องลูก
ฮะ ปลากระป๋อง
เดี๋ยวสิย่ำให้กินเด้อ เอา ปลาคำน้อยเป็นยังไงลูก โอ้ย
โอ้
พอมึงเบิ่งที่ล่ะ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเห็นแล้ว
โอ้มานั่งนี่นี่ลูกมานั่งนี่
มันโดน
อุ้ยปลากระป๋องฮอดโหลเลยนี่ปาดพอมึงไงเฮ้ยเลือดเฮ้ย
ปลากระป๋อง
พอมึงมาเบิ่งนี่ลูกเป็นยังไงพ่อมึง
อุ้ย
โอ้ย ลูกแม่ พ่อมึงมาเบิ่งสิล่ะ
เป็นหยังมันเป็นหยังอ่ะ
โอ้ยลูกเป็นอย่างนี่ลูกเป็นอย่างลูก โอ้ยหำมานี่ลูกมานี่ฮะโอ้ยมานี่นั่งนี่ลูกพ่อมึงไปเอาพายอย่างมันเต็นเลือดให้ลูกเนี่ยไปลูก เร็ว
เอาบานี่ก่อนเลย
เอามาดิมึงเอามาดิที่เราเฮ้ย ลูกแม่เอ้ยเป็นอย่างลูกมันเป็นอย่างเด้อลูกเด้อ
โอ้ยเนาะ
โอ้ ยโอ้ยลูก อันนี้ยังลูก โอ้ยยืนซื้อละ
มัน
โอ้ย
ปลากระป๋องโหลเดียวมันตอนนี้สิเด็ก
เอาพักลูกเอา
อ๋อ
เอาหำหน่อย
ไปยังล่ะโอ้ข้าวสาร
โอ้ยเอาเสื้อมาให้แม่บ่เอ้ยเนาะเฮ้ยสวยเว้ย
เอ้า
ไอ้หำน้อยเป็นยังไงลูก
มันเป็นยังอ่ะ
เอาหำน้อยโอ้ยพ่อมึงลูกเป็นยังนี่บอกที่ลูกเอายาดมเอายังมาให้ลูกนะเอาบอกนะบอกนะ
อินเป็นยังมัน เป็นลมมันต้องเสีย
หำตื่นนะลูกหำน้อย ลูก เออ หำตื่นนะลูกหำน้อย ลูก
แม่
โอ้ย หำน้อย มาแล้วบ่ลูกโอ้ยลูกเอ้ยลูกเอ้ยลูกเอ้ยโอ้ยเอาอย่างมานี่ลูกโอ้ยข้าวสารกระสอบใหญ่นี่
โอ้ดีดี
ขอบใจได้ลูก
ดีแล้วดีแล้ว ให้มันชกไป มันต้องสิได้เงินมาให้กูกินเหล้า จังสิได้บ่ต้องลำบากไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปเลี้ยงน้องมึง
อีพอ
อะหยัง
จะเศร้ากินเหล้าซะพอ อายุเจ้าก็หลายแล้ว เราไม่ได้เสียสุขภาพได้พอ
อ้าวกูมึงไม่ต้องมาสอนกู มึงสิส่งมวยมึงก็ส่งไปก็ได้เงินแล้วเอาเงินมาให้กูกินเหล้า
แม่ ตอนมีหนี้หลายบ่แม่ แม่ ได้มากกว่าหลายได้แม่
โอ้ย
แม่ไปใส่หนี้เจ้าน้อยๆกันนะแม่ ที่เอาเส้นเขามา ส่วนเจ้าใน แม่ทนเอาแป๊บเดียว เดี๋ยวผมจะต่อยมวยใส่หนี้แม่เอง
โอ้ย โอ้ยลูกแม่เอ้ยลูกค้ำลูกคุณของแม่เอ๋ย
ครับแม่
เอ้ย ขอให้เจ้าดังๆโดนๆเด้อลูกเด้ออย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้เด้อลูกเด้อ
ครับ
เฝ้าหาเงินมาให้แม่ให้พ่อให้ลูกให้น้องเลี้ยงให้กินกันเด้อลูกเด้อ
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลยอึ๊บ อึ๊บ ขวา อึ๊บ โอ้นี่ แต่อย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะใช้หนี้หมดวะเนี่ย ฮะ หนักหน่อยดิ สลับเลยซ้ายขวาเอ้ยอึ๊บ อึ๊บ
เนี่ยเหรอ เด็กใหม่ของครู ฉายาอะไรนะ ทนเอาหน่อยต่อยใช่นี่
หน่วยก้านมันดีนะเจ๊นี่ชื่อจริงชื่อไอ้น้อย
น้อย ดีมากลูกดีมากทำดีทำไปนี่อย่างเงี้ยแม่ชอบลูกเอาเลยเต็มที่ ดีมาก
น้อยน้อยเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวซ้อมเตะอย่างเดียวนะซ้ายขวาเอาหนักๆเลยนะเอาให้มันเข้าแข้งเลยนะ นะซ้อมเตะอย่างเดียวก่อนไป ตั้งใจ เฮ้ยจริงจังหน่อยจริงจังหน่อยเร็ว
นี่นะ
เฮ้ยนี่เจ๊
ไม่ทราบว่าก๋วยเตี๋ยวขายชามเท่าไหร่ครับ แล้วขนมจีนนะจ๊ะเท่าไหร่จ๊ะ งั้น ขนมจีนจานหนึ่งจ้ะน้องสาว
เงินบ่พอกินก๋วยเตี๋ยวบ่อ้าย
คนบ้านเดียวกันตัวนี้
ไอ้น้อย มานี่ เดี๋ยวเองนะเป็นคู่ซ้อมให้กับประเสริฐพลพอพงเพชรเขาหน่อย ไหวไหม
ไปครับ
เอา
เร็วถอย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  คิ้วแตก ถ้าจะเก็บหลายเข็มแล้วพี่
เฮ้ยพาไปโรงพยาบาลเร็ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย ตายตาย
เจ๊ เอาไงดีเนี่ย ไอ้ประเสริฐพลมันหายไม่ทันชกพรุ่งนี้แน่เลย
ทำไมประเสริฐพล พอพวงเพชรจะ